สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนด้วยกันทั้งหมด สาม วิชานะคะ ก็คือวิชาแรกจะเป็นวิชาการอ่านนะคะ ในช่วงเช้าแล้วก็วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ และในช่วงบ่ายก็จะเจอกันอีกครั้งในรายวิชาศิลปะนั่นเองนะคะ และก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เรามาทบทวนความรู้กันอีกนิดนึงนะคะ ก็คือจากในเทอมที่หนึ่งนะคะ เราก็เรียนกันอยู่ถึงในเรื่องของแรงดึงและแรงผลักนะคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าแรงดึงคืออะไร แรงผลักคืออะไรนะคะ ค่ะเรามาทบทวนไปพร้อมๆกับคุณครูก่อนนะคะ แรงดึงนะคะ เป็นการออกแรงต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้สิ่งนั้นเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรานะคะ อย่างเช่น เด็กดึงกล่องเข้ามา นักเรียนดึงผ้าลงจากราวตากผ้า พี่ใช้เท้าเขี่ยบอลเข้ามา คนเล่นชักเขย่อ เด็กลากรถ พี่ดึงโบจากผมเป็นต้นนะคะ ต่อไปแรงผลักนะคะ แรงผลักก็คือเป็นการออกแรงต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้สิ่งนั้นเคลื่อนที่ออกจากตัวเรา เช่น ผลักหน้าต่างให้เปิดออก เตะฟุตบอล เข็นรถ ผลักรถเด็กเล่น ถูพื้นไปข้างหน้า ตีลูกเทนนิส เป็นต้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ความแตกต่างของแรงดึงกับแรงผลักนะคะ ก็คือถ้าเป็นแรงดึงเนี่ย แรงดึงก็คือเป็นการออกแรงให้สิ่งของเหล่านั้นเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา นั่นเรียกว่าแรงดึงนะคะ แต่ถ้าเป็นแรงผลักก็คือเป็นการออกแรงให้สิ่งต่างๆนะคะ หรือสิ่งของใดๆก็ตาม เคลื่อนที่ออกจากตัวเรานะคะ อย่างเช่นถ้าเราเล่นฟุตบอล การเล่นเตะฟุตบอลนะคะ ก็คือเราเตะฟุตบอล ลูกฟุตบอลก็จะเคลื่อนที่ออกไปจากตัวเรา นั่นถึงเรียกว่าแรงผลักนะคะอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของการเล่นชักกะเยอร์นะคะ ชักกะเยอร์เนี่ยก็คือเป็นการเล่นพื้นบ้านใช่ไหมคะ การเล่นชักกะเยอร์ก็คือต้องใช้แรงดึง ดึงเชือกเข้าหาตัวเรานะคะ นั่นถึงเรียกว่าแรงดึงนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของแรงดึงและแรงผลักเพิ่มขึ้นนะคะ เราไปดูวิดีโอความรู้เพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะคะ เด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ
เอ น้องๆสงสัยกันบ้างไหมครับ เพราะเหตุใดห่วงยางจึงเคลื่อนที่ไปได้ และห่วงยางที่เคลื่อนที่อยู่จึงหยุดได้ครับ ก่อนที่เราจะไปศึกษาเรื่องแรง น้องๆควรรู้จักกับคำศัพท์น่ารู้เหล่านี้กันก่อนนะครับ มวลของวัตถุคือ ปริมาณที่วัดความต้านทานต่อการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความเฉื่อย ขนาดของแรงหมายถึงความมากน้อยของแรงที่ใช้ในการทำกิจกรรม
การที่ห่วงยางเคลื่อนที่ไปได้และห่วงยางที่กำลังเคลื่อนที่อยู่หยุดได้นั้นก็เพราะน้องๆออกแรงกระทำต่อห่วงยางครับ แล้วแรงที่ว่าเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูกันเลยครับ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อห่วงยางจะทำให้ห่วงยางเคลื่อนที่ได้ในหลายลักษณะดังนี้ ออกแรงกระทำต่อห่วงยางที่อยู่นิ่งๆในมือเกิดการเคลื่อนที่ครับ โดยความเร็วของห่วงยางที่เคลื่อนที่นั้นจะขึ้นกับแรงที่เรากระทำต่อห่วงยาง ต่อมาออกแรงกระทำต่อห่วงยางที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ให้หยุดการเคลื่อนที่โดยเราจะออกแรงในทิศทางตรงกันข้ามกับที่ทิศทางที่ห่วงยางกำลังเคลื่อนที่อยู่ หรือบางครั้งเราจะออกแรงกระทำต่อห่วงยางที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางที่ห่วงยางกำลังเคลื่อนที่อยู่ ซึ่งห่วงยางที่เคลื่อนที่อยู่นั้นอาจจะไม่หยุดเคลื่อนที่แต่กลับเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่หรือลักษณะการเคลื่อนที่ก็เป็นได้ เราลองมาดูการปั่นจักรยานกันบ้างนะครับเริ่มจากออกแรงปั่นจักรยานที่จอดอยู่นิ่งๆให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ
จากนั้นก็ออกแรงทำให้รถจักรยานที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เคลื่อนที่เร็วขึ้นโดยออกแรงปั่นเพิ่มขึ้น รถจักรยานก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นแบบนี้ครับ ต่อมาเราจะลองออกแรงกระทำต่อจักรยานในทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของจักรยานแบบนี้นะครับ น้องๆสังเกตไหมครับว่าจักรยานจะค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลงช้าลงจนหยุดนิ่งครับ ถัดจากจักรยานเรามาดูการเล่นปิงปองบ้างนะครับ เริ่มจากการตีลูกปิงปองที่อยู่นิ่งๆในมือไปให้เพื่อนฝั่งตรงข้าม น้องๆจะเห็นว่าเราออกแรงกระทำต่อลูกปิงปองที่อยู่ในมือให้เคลื่อนที่ไปอีกฝั่งของโต๊ะปิงปองนะครับ เริ่มสนุกแล้วล่ะสิครับน้องๆ งั้นต่อมาเราจะลองทำให้ลูกปิงปองที่เคลื่อนที่อยู่เปลี่ยนทิศทางไปจากเดิมบ้างครับ ซึ่งเราต้องออกแรงกระทำต่อลูกปิงปองที่กำลังเคลื่อนที่อยู่มากกว่าปกติในทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางเดิม แบบที่น้องๆเห็นนี่ไงครับ ในการเล่นปิงปองผู้เล่นแต่ละฝ่ายสามารถออกแรงตีลูกปิงปองที่เคลื่อนที่อยู่ได้ในหลายทิศทางเลยแหละครับ ทำให้ลูกปิงปองเคลื่อนที่ได้หลายลักษณะแบบนี้
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
กิจกรรมนี้มีชื่อว่ามาลองเตะฟุตบอลกันเถอะ ให้น้องๆคลิกเลือกระดับในการเตะฟุตบอลเพื่อดูขนาดของแรงในการเตะฟุตบอล
เอาล่ะครับน้องๆ ได้เห็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุในลักษณะต่างๆไปมากมายทีเดียวนะครับ เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้น พี่จะสรุปให้ฟังดังนี้นะครับ หนึ่ง เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่อยู่นิ่ง จะทำให้วัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ โดยความเร็วของการเคลื่อนที่นั้นจะขึ้นอยู่กับขนาดของแรงที่เรากระทำต่อวัตถุนั้นๆ สอง เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เพิ่มมากขึ้นในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่เดิมของวัตถุ จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น สาม เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่เดิมของวัตถุ จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่งได้ สี่ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่เดิมของวัตถุ เราจะต้องออกแรงมากกว่าปกติเพื่อทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ นอกจากแรงจะทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่แล้ว แรงยังทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อีกด้วย โดยจะต้องมีแรงตั้งแต่สองแรงขึ้นไปมากระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม เช่น ออกแรงบีบฟองน้ำ ออกแรงบีบผ้าตาก ออกแรงดึงสปริง ออกแรงดัดลวด
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆคิดว่าถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ทุกครั้งหรือไม่ ไม่ เพราะถ้าวัตถุมีมวลมากแต่มีขนาดของแรงที่มากระทำน้อย วัตถุนั้นก็จะไม่เคลื่อนที่ หรือถ้ามีแรงสองแรงที่มีขนาดเท่ากันมากระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม จะพบว่าวัตถุจะยังคงสภาพหยุดนิ่งเช่นเดิมครับ และถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุบางชนิดที่มีความแข็งมากเกินไป วัตถุนั้นก็จะไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง น้องๆเห็นไหมครับว่าแรงมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันเราอย่างไร ถ้าไม่มีแรงมากระทำวัตถุต่างๆก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง วัตถุที่หยุดนิ่งก็จะยังคงหยุดนิ่งต่อไป และวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ก็จะยังคงเคลื่อนที่ต่อไปในสภาพเดิมอย่างไม่หยุดนิ่งเลยล่ะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะเข้าใจในเรื่องของแรงดึงและแรงผลักกันบ้างไหมคะ อ่าทีนี้ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือวิทยาศาสตร์ไปในหน้าที่ เก้าสิบ นะคะ เราจะมาดูนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุที่พบได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ได้แก่อะไรบ้างนะคะ ดูในหนังสือที่หน้า เก้าสิบ เลยนะคะ อ่าทีนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตไหมคะว่าในหน้านี้ก็จะแบ่งรูปภาพนะคะ ออกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือส่วนแรกก็คือในส่วนของกรอบสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ อ่าอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนในกรอบสีแดงนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูในกรอบสีน้ำเงินกันก่อนนะคะ อ่าดูด้านบนนะคะ ก็คือกิจกรรมที่ออกแรงผลักวัตถุนั่นเองนะคะ หรือที่เรียกว่าแรงผลักนะคะ มาดูกันนะคะว่ากิจกรรมที่เป็น การออกแรงหรือเป็นการผลักวัตถุจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ อย่างเช่นการเข็นรถเข็นนะคะ เวลาเราไปเดินห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ เวลาเราเลือกซื้อของเยอะๆ เราก็จะต้องเอาของใส่รถเข็นนะคะ ค่ะนักเรียนหลายๆคนนะคะ เวลาไปเที่ยวห้างสรรพสินค้ากับพ่อแม่ก็อาจจะเคยเข็นรถเข็นกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าเวลาเราเข็นรถเข็นเนี่ยเราก็ต้องออกแรงใช่ไหมคะทีนี้ให้นักเรียนหลังอลองสังเกตนะคะว่าเวลาเราเข็นรถเข็นเนี่ยเราเข็นรถเข็นโดยการออกแรงให้รถเข็นไปข้างหน้าหรือว่าให้เคลื่อนที่เข้าหาตัวเราคะนักเรียนอ่าการเข็นรถเข็นนะคะก็คือเป็นการออกแรงให้วัตถุเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเองนะคะหรือที่เราเรียกว่าแรงผลักนั่นเองนะคะเพราะว่าวัตถุเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่ออกจากตัวเราไปข้างหน้านะคะเราไม่ได้ดึงรถเข็นเข้าหาตัวเราแล้วเราเดินถอยหลังแบบนั้นไม่ใช่นะคะการที่เราเข็นรถเข็นนั่นก็คือเป็นแรงผลักที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ ค่ะและกิจกรรมต่อไปนะคะก็คือการตีลูกขนไก่นะคะหรือว่าการเล่นเบดมินตันนั่นเองนะคะการเล่นก็คือเราจะมีไม้เบดมินตันแล้วก็ลูกขนไก่นะคะนั่นถือว่าเป็นวัตถุนะคะซึ่งเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้อง ใช้แรงนะคะที่จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่เวลาเรา ตีลูกขนไก่นะคะการตีลูกขนไก่เนี่ยลูกขนไก่ก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะนั่นถือว่าเป็นแรงผลักนะคะเพราะว่าเราเนี่ยออกแรงโดยที่ทำให้วัตถุหรือว่าลูกขนไก่ตีไปข้างหน้าวัตถุก็ออกเคลื่อนที่ออกจากตัวเราไปนั่นก็เรียกว่าแรงผลักนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะในภาพที่สามนะคะก็คือเป็นภาพที่ผู้ชายนะคะกำลังเตะตะกร้ออยู่ใช่ไหมคะซึ่งการเตะตะกร้อเนี่ยก็คือเป็นการเป็นกิจกรรมที่ออกแรงผลักวัตถุนะคะหรือเรียกว่าแรงผลักนั่นเองนะคะซึ่งเวลาที่เราอยู่ณโรงเรียนนะคะนักเรียนก็คงจะเคยเห็นรุ่นพี่เล่นเตะตะกร้อกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะซึ่งในการเตะตะกร้อนะคะก็เป็นการออกแรงนะคะโดยที่ลูกตะกร้อเนี่ยก็คือเป็นเหมือนวัตถุที่ทำให้ วัตถุ เคลื่อนที่ออกจากตัวเรานะคะลูกตะกร้อเนี่ยจะไม่ได้ กลับเข้ามาหาตัวเรานะคะแต่ว่าลูกตะกร้อเนี่ยเวลาที่เราเตะนะคะลูกตะกร้อก็คือจะเป็นการเคลื่อนที่ออกนอกตัวเรานั่นก็เรียกว่าแรงผลักนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในกรอบสีแดงกันบ้างนะคะซึ่งในกรอบสีแดงก็คือเป็นกิจกรรมที่ออกแรงดึงวัตถุหรือว่าเรียกว่าแรงดึงนั่นเองนะคะค่ะเรามาดูกิจกรรมต่างๆที่เป็นการ ดึงวัตถุหรือว่าเป็นเรื่องของแรงดึงกันบ้างนะคะ มาดูกันที่ภาพแรกกันเลยนะคะภาพแรกเนี่ยก็คือจะเป็นภาพเด็กที่กำลังปิดประตูนะคะภาพนี้ให้นักเรียนสังเกตลูกศรสีดำในภาพนะคะก็คือเป็นภาพที่เด็กกำลังปิดประตูนะคะซึ่งการปิดประตูนั้นนะคะก็คือเป็นการออกแรงนะคะที่ทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เข้ามาหาตัวเราซึ่งเวลาที่เรานักเรียนลองไปที่ประตูนะคะแล้วก็ใช้มือจับดึงประตูปิดเข้ามาใช่ไหมคะนั่นก็คือเราออกแรงดึงให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรานะคะก็คือเรียกว่าแรงดึงนั่นเองเพราะว่าเราเนี่ยดึงประตูให้ปิดเข้าหาตัวเรานะคะ อ่าและทีนี้ถ้าเป็นการเปิดประตูล่ะคะการเปิดประตูนักเรียนคิดว่าการเปิดประตูเป็นแรงดึงหรือว่าแรงผลักคะ อ่าการเปิดประตูนะคะก็ถือว่าเป็นแรง ผลักนะคะเพราะว่าเราผลักประตูให้เปิดออกไปนะคะแต่ถ้าเราปิดเนี่ยก็คือเราดึงประตูให้ปิดเข้าหาตัวเราเคลื่อนที่หาตัวเราถือว่าเป็นแรงดึงแต่ถ้าว่าเราเปิดประตูนะคะก็คือวัตถุเนี่ยจะเคลื่อนที่ออกนอกตัวเรานะคะเราผลักประตูให้เปิดออกไปนั่นเรียกว่าแรงผลักนะคะ ต่อไปค่ะในภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองมีเด็กผู้หญิงนะคะกำลังลากกระเป๋านะคะ ซึ่งการลากกระเป๋านั้นก็คือเป็นการลากหรือว่าเป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุที่เคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา เพราะว่าเราลากกระเป๋าให้มาด้านหน้าเข้าหาตัวเรานะคะ นั่นเรียกว่าแรงดึงนะคะ เพราะว่าวัตถุเนี่ยเราเหมือนว่าดึงวัตถุเข้าหาตัวเรานะคะ ดังนั้นการลากกระเป๋านะคะ เป็นแรงดึงนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ภาพที่สามนะคะ การเล่นชักเขย่อนะคะ การเล่นชักเขย่อเนี่ยก็คือถือว่าเป็นกิจกรรมที่ออกแรงดึงวัตถุนะคะ ซึ่งการเล่นเกมชักเขย่อเนี่ยก็คืออ่าเป็นการเล่นซึ่งแบ่งเป็นทีมสองทีมนะคะ ถือว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านนั่นเอง ทีนี้ก็จะใช้เชือกในการเล่นนะคะ ซึ่งแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ต้องดึงเชือกเข้าหาฝ่ายตัวเองนะคะ เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเคลื่อนที่มาหาเรานะคะ แล้วก็แพ้ถ้าว่าเกินจุดที่เขากำหนดนั่นเองนะคะ ทีนี้ในการเล่นชักเขย่อเนี่ยก็คือออกแรงดึงนะคะ แรงดึงก็คือทำให้เชือกเนี่ยเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา ดึงวัตถุให้เข้าหาตัวเรา ดังนั้นการเล่นชักเขย่อนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่ออกแรงดึงวัตถุหรือที่เรียกว่าออกแรงดึงนั่นเองนะคะ ช่วงกิจกรรม ค่ะและกิจกรรมการเรียนรู้ที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ เราจะทำกิจกรรมในหนังสือเรียนหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด และก็หน้าที่ เก้าสิบสอง นะคะะก่อนอื่นให้นักเรียนดูในกิจกรรมหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด ก่อนนะคะ ก็คือจะมีหัวข้อใหญ่ที่หนึ่งนะคะะเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของผลของแรงต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะค่ะในข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ มาดูคำชี้แจงนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วระบุว่าการออกแรงนั้นเป็นแรงดึงหรือว่าแรงผลักลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะค่ะก็คือในแต่ละภาพเขาจะมีทั้งหมดมาให้ห้าภาพนะคะ โดยมีให้นักเรียนสังเกตจากภาพจุดเริ่มต้นนะคะ จนถึงภาพ สิ้นสุดนะคะ โดยดูจากช่องตามสีแดงนะคะ เหมือนเป็นลู่วิ่งใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูกันที่ภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือเป็นเด็กผู้หญิงที่กำลัง under หรือว่าเล่นวอลเลย์บอลนะคะ ทีนี้การเล่นวอลเลย์บอลก็ให้นักเรียนนะคะ ลองพิจารณานะคะว่าเป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุโดยออกแรงดึงหรือว่าแรงผลักนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ เติมข้อความว่าแรงดึงหรือว่าแรงผลักนะคะ เมื่อเราสังเกตรูปภาพแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ การเตะฟุตบอลในภาพที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ซึ่งเป็นภาพที่เด็กผู้ชายกำลังเตะฟุตบอลอยู่ ในภาพนี้เป็นแรงดึงหรือว่าแรงผลักคะนักเรียน ทีนี้เมื่อนักเรียนทราบแล้วนะคะ ก็ให้เขียนข้อความลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนแค่ว่าเป็นแรงดึงหรือว่าแรงผลักนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ เป็นภาพที่กำลังเล่นชักเขย่อกันอยู่นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นแรงดึงหรือว่าเป็นแรงผลักคะนักเรียน ทราบคำตอบแล้วก็เขียนลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ เป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังลากโต๊ะนะคะ ลากโต๊ะเข้าหาตัวเองนะคะ ในภาพที่ หนึ่งจุดสี่ นักเรียนคิดว่าภาพนี้เป็นแรงดึงหรือว่าเป็นแรงผลักคะนักเรียน ทราบคำตอบแล้วก็เขียนคำตอบลงในกรอบสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ภาพที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ ก็คือเป็นภาพเด็กผู้หญิงกำลังเล่นแบดมินตันหรือว่าตีลูกขนไก่อยู่นะคะ ในภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นการออกแรงดึงหรือว่าเป็นแรงผลักคะนักเรียน ค่ะ ทราบคำตอบแล้วก็เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนสามารถตอบได้ถูกต้องหมดทุกข้อแน่เลย เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูในหน้าที่ เก้าสิบสอง นะคะ ในหัวข้อสองใหญ่นะคะ ค่ะ มาดูคำชี้แจงในข้อสองใหญ่กันเลยนะคะ เขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่ภาพและผลของการเคลื่อนที่ กระทำต่อวัตถุให้ถูกต้องและสัมพันธ์กันนะคะ ซึ่งเขาก็จะกำหนดมาให้เราสามภาพนะคะ โดยให้เราเนี่ยดูรูปภาพแล้วก็ดูข้อความด้านหลังนะคะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่ให้สัมพันธ์กันนะคะ โดยในรูปภาพนะคะ ถ้าสังเกตในภาพที่ สองจุดหนึ่ง ก็คือเป็นภาพผู้ชายกำลังเตะฟุตบอลอยู่ใช่ไหมคะในภาพนี้ลักษณะการออกแรงเคลื่อนที่เป็นอย่างไรคะนักเรียน ก็ให้เรานะคะ โยงเส้นให้สัมพันธ์กับข้อความด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะในข้อที่ สองจุดสอง ผู้ชายกำลังตีกอล์ฟนะคะ ซึ่งลูกกอล์ฟเนี่ยก็คือ จะมีการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ ทีนี้การเคลื่อนที่ลูกกอล์ฟขณะที่ตีออกไปมีการเคลื่อนที่ของแรงเป็นอย่างไรนะคะ ก็ให้นักเรียนโยงเส้นไปหาข้อความด้านหลังให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะ ภาพที่ สองจุดสาม นะคะ ก็คือเป็นภาพที่นายประตูนะคะ ที่รับลูกฟุตบอลได้นะคะ ซึ่งการที่นายประตูนะคะ สามารถรับลูกฟุตบอลที่เคลื่อนที่มาอย่างเร็วนะคะ แล้วก็มาหยุดอยู่ที่นายประตูนะคะ ถือว่าเป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุอย่างไรคะนักเรียน ก็ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ให้สัมพันธ์กับข้อความนะคะ ค่ะ ดังนั้นสรุปกิจกรรมที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็คือเราจะทำกิจกรรมกันในหน้าที่ เก้าสิบ แล้วก็หน้าที่ เก้าสิบเอ็ด สองหน้านะคะ ค่ะ และเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วงบ่ายนะคะ ในรายวิชาศิลปะนะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมวิชาวิทยาศาสตร์กันเลยนะคะ เด็กๆ